ธรรมชาติบำบัดนะครับ ดูนะฮะน้ำตกนะฮะ อันนั้นน่ากระโดดน้ำนะ จะโดดลงแค่นั้นน้ำมันเลิกหัวตีแตก
มันอยากมาแล้วเห็นจะคักหัวเอ้ย เห็นโต๊ะน้ำโต๊ะไปจำขึ้นเลย ก็ตกมันได้หรอ
มุมใครมุมมันนะ อากาศก็ร่มเย็น ร่มเย็นนะ เสียงแมงจักจั่นแมงหวีดังสดซาดสดซาดเลย อันยอง สามนิ้ว มาใช่อ่ะ ใส่ลายบ่เฮ็ดน่ะ
เนี่ย มาไอไปเก็บมาอะไรจะเขาเอิ้นมาอีหยังอยู่ในป่านี่ล่ะ
หมากชักกว่า
กินไปแล้วเครื่องหนึง
เก็บได้สิ
แม่น
ระวัง ตายเบียร์นะ
มันมันสิย่างหมากหนึง ก็เลยปล่อยลงมา
อ๋อย่างหมากเดียวเนี่ย
แม่นย่างหมากเดียวคือคือฤดูนี่มันเหมือนมันเหมือน มันเหมือนฤดูของมันแล้วเดี๋ยวหมากเดียวต้นๆอันมันสิเกิดก้อนมู
แม่งมี
ทำอะไรอ่ะ
บี้แม่งมีตอมตา
อ๋อแมงหมีครับแมงหมีตอมตานะฮะ
แมงมีเต็มเลย
ผมก็ ช่วยอธิบายนะฮะ แมงมีนี่คือแมงหยัง
แมงมีกับแมงมี โมเมนแมงมีแมงหยังก็เอิ้น
กินไรไหม
แม่งกลับมาก็กินอีก
ก็มากินอีก
กินแล้วก็นอนมาอีก แม่ง
เอาหาแนวมากินในห้อง
เห็นหน้าครับผม
เอาเตาแก๊สมาเนี่ย
เย็นครับเย็น
เย็นแล้วน้ำแข็งเนาะน้ำจาก
ย่างลูกชิ้นไปย่าง เอา
เอาไม่ดีนะเจ้าของเอาไม่ดีมันไม่หมด
ตอนนี้กำลังจะดังไฟ ไม่ได้ดังหรอกนะฮะมันเป็นแก๊สนะฮะ
เป็นขาต้นเล็กย่างใช้ขาเลย
คือหมากอันนี้ผมลองกินก่อนนะครับ
ไม่ตาย
กลัวคนตายเบียร์ ถ้าตายตายคนเดียวครับ
แปลกเนาะนี่แม่งงูมียุ่งอ่ะ
เพราะว่าในป่านี้มี เหลือหน่วยเดียวครับ
เรื่องสังเกต
เหลือหน่วยเดียวแค่นี้
ข้างบนนะครับ ข้างบนก็เป็นน้ำตก พี่น้อง ข้างบนก็เป็นน้ำตก น้ำตกก็ไหลแห้งๆพี่น้องพุ่นนะ ไหลบึ้มบึ้มบึ้มเลย
หนาวออกไปนั่งข้างนอกพะนะ
น้ำตกครับ
จะเป็นนักเป็นดีค่ะ
ตีโป้งกันนะไม่ไงมีร่มตีโป้งมัน
เดี๋ยวไปก็เปลี่ยนสิ่งแล้วกัน ปากแป้ง
อ๋อเสียดายเด้มาบ่หอดเด้บ่ลงน้ำน่ะ
อันนี้เรากำลังตำบักหงนะครับ บักหง
คุณละโอโอโอ โอกาสมา คู่ชก
จะพากันไปเก็บเห็ดต่อนะครับผม เห็ดป่านี่หลาย ไม่ได้ไลฟ์สด ผมอัดวิดีโอ
วิดีโอเหรอ
ไลฟ์สดไม่ได้เพราะว่าสัญญาณมันไม่ถึง สัญญาณมีอยู่แต่มันขาดขาดหายมันบ่ support นะ มันบ่ support สัญญาณบ่ support มันค้าง ดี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  เจอกันคลิปหน้านะครับในป่าเห็ดนะฮะ จะไปเก็บเห็ด ดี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 